สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ ก็ ตอนนี้กำลังเดินทางไป หาพ่อแม่ที่บางกะปินะครับ ได้แวะร้านขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมะขามนะ ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกโอ้ยกอดหน่อยสิ แหมไม่ได้เจอกันนานสบายดีแล้วลูกอ่ะ
เป็นไงสบายไหม สบายดีฮะ
โอ้ตัดผมเดี๋ยวนี้หล่อจังเลย ลูกกับป้าหล่อขึ้นเยอะเลยสมัยก่อนผมยาวพรุงพรังเนี่ย
สวัสดีครับป้าต่อย
โอ้ ดีใจจังเลยเจอ เออเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง
หืม
สบายดีนะ
สบายดีสบายดี
ฮ่อ มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว
ก็ตอนนี้ตอนเวลาตอนเย็นนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับ มี งานเลี้ยงนะครับหลายคนเลยนะฮะ ทั้งญาตินะครับแล้วก็ ทั้งเพื่อนพี่นะครับ ตอนนี้คนเยอะมากนะฮะ
พี่อ่ะ
ต้องจริงๆก็ต้องหัดนะเพราะว่าภาษาเราไม่ได้มันจะช่วยเราได้ภาษาใต้
อันนี้คือเป็นพ่อของแม่นะครับ
เพราะว่า คนอีสานคนใต้เนี่ยถ้า
นี่โกง
เขาจะรักกัน
นี่โกงนะนี่โกงนี่โกง มองกล้อง
เราก็ต้องช่วย
เขาไม่รู้เรื่องนะฮะ อร่อยมากเลยฮะ
กูเห็นแล้วสงสาร
วันนี้ก็คงไม่มีแล้วนะครับก็คือกินข้าวกันนะครับทั้งญาตินะฮะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับก็ เจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายบูม